เครื่องดึงหลังวิธีการดึงหลังเขาดึงกันยังไง ดึงแบบปลอดภัยแบบ 100%นะคะ วิธีการก็คือต้องเข้าใจกลไกของมันก่อน ว่าการดึงหลังเนี่ยมันรักษาโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท เอาไว้รักษาภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาท กลไกของมันก็คือดูอันนี้ก่อน หมอนรองกระดูกสมมติว่าอันนี้เนาะเวลาเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยก็คือหมอนรองตรงนี้สเปซมันแคบลง มันก็จะหนีบเข้าหากัน เมื่อหนีบเข้าหากัน เห็นรูตรงนี้ไหมรูที่เส้นประสาทมันลอดออกมาค่ะ มันก็จะแคบลง เส้นประสาทก็จะโดนหนีบ เพราะว่ามันทรุดตัวไง มันทรุดตัวเข้าหากัน มันจะโดนหนีบ พอโดนหนีบมันก็จะปวดลงไปตามแนวขา อีกโรคหนึ่งก็คือไอ้หมอนรองเนี่ยมันเคลื่อนออกไป เคลื่อนออกไปวิธีการกลไกของมันก็คือ เราต้องไปถ่างมันออก ใช่ไหมคะ โดยการใช้เครื่องดึงหลัง อันนั้นคนที่เป็นโรคพวกนี้แรกๆถ้ามันกดทับเส้นประสาทเนาะ แรกๆก็จะปวดตุยๆตรงเอวก่อน สักพักเอวหายปวด ลงไปปวดที่ก้นแทน ลงไปปวดตามแนวขา บางคนก็ปวดตึง บางคนก็ปวดชา บางคนก็ปวดเหมือนไฟช็อต แล้วก็ถ้ารุนแรงก็มีภาวะขามันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรง ขาอ่อนแรง หรือว่ากระดกข้อเท้าไม่ค่อยขึ้น นี่คืออาการของกลุ่มโรคพวกหมอนรองกระดูกเสื่อม หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท นั้นหนึ่งในวิธีการรักษาโรคพวกนี้คือการดึงหลัง ดึงหลังดึงยังไง กลไกของมันคือ เครื่องตัวหนึ่งเนี่ยตัวบนเนี่ยมันจะล็อกตรงซี่โครงเราไว้ ซี่โครงไหมอีกอันหนึ่งมันล็อกตรงอุ้งเชิงกราน อุ้งเชิงกรานคือตัวนี้ไง มันล็อกกลไกของมันคือพอเซตเครื่องนะ มันก็จะดึงกลไกคือดึงจากข้างล่างค่ะ พอดึงปุ๊บ ช่องว่างตรงนี้ไง มันโดนยืดออก มันก็จะกว้างออก พอมันกว้างออกสิ่งที่เกิดขึ้นคือการกดทับตรงนี้ไหมพอมันกว้างออกการกดทับตรงนี้ก็จะน้อยลง มันกดทับเส้นประสาทน้อยลงไง เราก็เลยจะหายจากอาการปวด หายจากอาการตึง อาการไฟแป๊บๆลงไปตามแนวขาหรือภาวะอ่อนแรงก็ตาม เมื่อเส้นประสาทโดนกดทับน้อยลง อาการคนไข้ก็จะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพาไปดูที่เครื่องว่ามันต้องเซตอะไรยังไงบ้าง ติดตามคลิปหน้าค่ะ